โอ้ บูสนันหันแหลก
Made from broken parts. We are broken from the start. In our hearts.
สวัสดีครับ มาอยู่กันใน part ที่2แล้วนะครับ มาลุย คือไอต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ไอ้นั้นมัน โดนใครก็ไม่รู้นะครับ ไล่ตาม กดไฟไหนวะ เฮ้ย
Oh, shit!
อ้าว อะไรมึง อุ้ย อุ้ย โอ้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  เฮ้ยใจเย็นดิวะ ใจเย็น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 เฮ้ยเฮ้ยพอเหอะมั่งขอร้องไอ้หนู เออ ยิงก่อนได้เปรียบ ไม่เปลี่ยนแม็กเหรอวะ จากแผนที่นะครับ ตรงไป นี่วะ เชี่ย อ้าว ไหนวะ โอ้ โอ้ยทำไมรู้สึก part นี้ทำไมมันตายยากขึ้นวะ เอ๊ะหรือว่าผมยิงไม่โดนวะ เมื่อกี้เห็นอ๋อหน้าจอทีวี ตรงไปตรงนี้จะเป็นห้องคอม เอ๊ะ เป็นไงต้องตรงไปครับมา เฮ้ยเผื่อมันน่าจะมีใบไม่น่ามีละ เจ๊ ลุยแม่ง ห้องนี้เปิดได้ไหมอ๋อเปิดได้อีก เฮ้ยทางโล่งเว้ย ปืนคนดีกว่าไอ้หนู นี่เจออะไรอ๋อโน้ต อยากเจอกระเป๋ามากกว่า เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อยากเจอการ์ดมากกว่าเดี๋ยว ปืนตกช่างแม่ง ห้องน้ำอันนี้ก็ เอ้ยอากะ ใครพูดอะไรวะ
Secure the first group of hostages. Two groups are still somewhere.
Roger that. Keep searching.
ยิงได้ไหมอ๋อไม่ได้ เฮ้ตัวประกัน ทำไมไม่หนีวะ มีของอะไรให้ปล้นไหม ไม่มีเลยเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ ช่างแม่ง ไปต่อดีกว่า อ้าวเซฟน่าจะ รู้ๆกันอยู่นะครับโอ้ยสะดุ้งตกใจหมด มาดิ เฮ้ย เคยเห็นไหมโซโล่เดียวไอ้หนู นี่วะหมดแล้วมั้ง หาคีย์อยู่เผื่อมันได้ใช้นะครับอุ้ยหมดครับ กินโค้กเพิ่มพลังได้ไหมเนี่ย นี่ เหมือนจริงครับเอา โดดขึ้นไม่ได้ นะครับคือจุดหมายของเรา โอ้ทำไมมันโล่งวะ น้อยหนาไปกินไหมพี่ อุ้ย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  อุ้ย สัตว์มันก็ทิ้งมาเว้ย อ้าว ฟากเขาด่าเฉย เดี๋ยวมึงมีไหนมีไหนมีไหนฮะเดี๋ยว รีโหลดแป๊บ เนี่ยเฮ้ยไอสัตว์ระเบิดเอ้ย ไหนวะ เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บอะ น้อยหนาไหม อ๋อ ไหนวะ ยิงดักไว้ก่อนนะครับโอ้โห ไหนวะนี่เหรอนี่เหรออุ้ยไม่ตายอืดชิบหาย โอ้ยโอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย เดี๋ยวนี่มันเพิ่งเริ่มเกมเองนะเว้ย อ้าวลูกซองระยะไกลเคยเห็นไหม อ้าว ไหนไหน นั่นเหรอ หมดไหม ห้องนี้น่าจะมีของไหม มีไหมมีไหม ระเบิดเหลือ4ลูก เฮ้ย อีกละดนตรีมาอีกละ เซฟ เฮ้ยเดี๋ยว ขึ้น อู้ อู้เฟล อู้เสากระจาย อ้าว อู้เยอะเว้ย2ลูกเก็บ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  อุ้ย เขายิงอะไรมาวะโอ้เวลาซูมแล้วเป้ามองไม่เห็นเลยอะ เอ้า อะไรวะ เฮ้ย มาไหมมาไหม เฮ้ย เดี๋ยววิ่งวิ่งครับวิ่ง cover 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 อ้าวแม็กเต็มนี่วะ อ้าวดนตรีหาย โอ้กินโค้กอ้าวตัวประกัน โลตัวประกัน
Secured the second group, searching for the last group.
น่าจะแบก ไป ต่อนะครับ หอมมาแล้วหอมแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวปืนอะไรเนี่ย เปิดไม่ได้เปิดได้แค่บานนี้
These people here. I must locate all the hostages before engaging.
อ้าว เราไปไงวะ เฮ้ย เอาละครับงงแล้วครับ
Copy that.
มันต้องให้เรามาช่วยตัวประกันให้หมดนะครับโอ้โหตอนนี้ผมก็ มาช่วยตรงนี้แล้วครับ โอ้ลืม มันจะมีห้องโอ้โหดนตรีมันมาเลยเนี่ยครับไอห้องตรงที่บูกันมันๆเมื่อกี้ครับมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งผมก็ ไม่ได้เปิดเข้าไป มันให้เราช่วยตัวประกันนะครับ เยี่ยม ช่วยปุ๊บตัวประกันมาเลยครับ เราก็โซโล่เดียวโอ้หอบหืน หอบมันหืด หอบมันหืดนะครับ ได้ไหมได้ไหมมาเดากันว่าจะเปิดประตูได้ไหม นี่ ซ้ายขวาหน้าหลังซ้าย เฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงอะไร อ้าว รีโลนี่ ไปครับไปครับเร็ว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 เปิดได้ไหมเซฟอีก เปิด ไฟฉายไอ้หนู เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ ไป อู้ไม่ตาย อู้อู้อู้ โอ้โห ปืนเชี่ยอะไรมึงวะ อู้แรงชิบหาย อะไรมึงยิงไข่อะไข่แตกไหมไข่แตกอ้าวแตกเว้ย อินฟราเรดแม่ง นี่นี่ อุ้ย เงยหน้ามาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปิด ไม่วะ อ้าวมาถึงกับที่ก็ต้องโดน ไปครับ go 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 อู้เห็นแต่ควันอุ้ยสัตว์อู้ แหลกแหลกอู้ เดี๋ยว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 แหลกโอ้ย ไม่นับไม่นับ บอตาบอตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิวะ เออ บอกว่าให้เดี๋ยวไง มีรถสักคันให้ขับไหม จังสี่มันต้องช็อตกันแล้วครับ
Roger that.
ให้กูไปโอ้โห วิ่งไปเงี้ย โอ้ มาถึงนะครับ จุดหมาย โอ้ ต้องมีแขกอ๋ออยู่พวกเราเว้ย เยี่ยม ไปกินสองลูกสองลูกสองลูก เยี่ยม อ๋อ หมดเฮ้ยยัง อ้าว
Clear. This is 7652.
เคลียร์
Area secured. Hostages are safe.
เหมือนรู้สึก
You can send someone to clean up this mess. Awaiting permission to leave the building. Over.
อ๋อต้องจะเอารถมารับนะครับ เนี่ย
Approximately 150 high-caliber machine guns disappeared from Trent Technologies warehouses.
รถมารับหรือว่า มันหนีไปด้วยรถไม่รู้
One of the informants claims that abandoned tunnels under the streets of... Watch your back. This group is proven to be lethal and ruthless.
มาแล้วนะครับ
Report.
นี่ได้เพื่อนมาเพิ่มไปใช้ก่อน
Let's move.
Let's move โอ้ บังอะ ว้าแล้วกูจะเดินไหนเนี่ย เฮ้ยอ้าวเฮ้ย เฮ้ย นี่สมจริง
Quiet. I heard something.
Quiet เงียบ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 
Son of a bitch! I swear I'll rip his head off! This is 7652. Shots fired our way.
อะไรวะก็บอกว่าให้เงียบแต่ตัวเองจะพูดดัง
We're after an armed individual heading north.
Roger that.
อ้าวโดนทิ้ง
Get the fuck down and stay down!
ยิงไม่ได้เหรอ เก็บ เอางี้ดีกว่าซูมได้ด้วย ขอเข้าไปหน่อยดี ทำอะไรวะอ๋อล็อกมือ แค่เนี้ย
Don't even think about moving!
จะบอกหรือ ไม่บอก
We got a suspect in custody. Looks like a member of the syndicate.
เฮ้ย มันไม่ยอมบอกอะไรเลย เว้ย
Get him to tell you the location of the weapons. Use force if necessary.
We're on it.
ต้องให้มันพูดให้ได้นะครับ
Where's the merchandise held? I have no idea what...
มันอยู่ที่ไหนใครไม่รู้นะครับอยู่ที่ไหน อ้ว ตกเก้าอี้
Where's the merchandise held?
มาเถอะครับชื่ออะไรวะแม่ดินไฮเหรอ อยู่ที่ไหน
Nobody said anything about no weapons.
ไม่ งั้นมึงไม่เหลือแน่
Where are they held?
เร็วบอกมา
Near an old station.
อ๋ออยู่ที่โอสเตชัน
We got confirmation that the weapons are here. What do you want us to do with this scum?
Bring him up for further questioning. Rest of the team, continue to sweep the terrain.
Roger that.
เตรียมทีมไปหาอีทำได้ดีมากเลยหนู สับหัวแม่ง อู้เลือดกระจาย ต่ออ้าวเสียงลูกน้องมา รอดไปรอดไป รอดไงวะ <laughs> อ้าว
Shit, it's stuck.
ชีสอ้าวกำ
According to the map, we should be able to rendezvous approximately 2 clicks to the north.
ไปเจอกันทางทิศเหนือแล้วทิศเหนือมันไหนวะอ๋อตรงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สัสเดี๋ยว บอตาบอตา เปิดก่อน
Moving up!
ไหนวะยิงมั่ว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หลับหนึ่ง cover แป๊บ เยี่ยม เห็นแต่หัวเว้ย เรียบร้อย อยู่แถวนี้แหละครับไป go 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 เปิดได้ไหมไม่ได้ ทางเงียบสงัด ตรงแม่ง โดนตีมาอีกละ ทางแบบนี้เสียวอ่ะไม่มีที่ให้หลบ โอ้ย ตกใจหมด ตรงก็เหมือนจะไม่ได้นะครับ ทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยวะ
I can see your location on the GPS. Watch your fire. We'll meet you around the corner.
โอ้อ่านไม่ทันเว้ย นี่ เพื่อนเรา
Good to see you. Let's move. This place is swarming with bad guys. I came across an enemy patrol.
ดีมาก ไปต่อ
We'll have to take two of them down. One escape. We'll have to keep our eyes peeled. No.
ที่อ้าว อีกละเปิดประตูมาตายตลอดเกมนี่ เอ้า สลบเลย
5-2, what was that? Carter, do you copy?
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร ขึ้นคอนเตอร์เกิดอะไรขึ้น
Man down! Man down! Lieutenant Fox is KIA.
แมนดาวลุกขึ้นลุกขึ้นอ้าว
Send backup.
กำ
There are booby traps set up in the tunnels. I repeat, this place is booby-trapped.
ตาย
Watch your step.
Roger that. A backup team is coming. It will take them some time to get to your position. Continue to engage. You must not let the crew escape with the guns.
กำ ตายตลอดได้โซโล่อีก เอา โอ้โห เอาลัด เอาลัด
Grenade!
นั่นเอาลัดอุ้ยระเบิดอุ้ยอุ้ยกำ เชี่ยไม่โดนระเบิดตัวเอง มีคนที่ไหนบ้างโอ้ย เฮ้ยระเบิดสัตว์อ้อย โอ้โหอื้อ บาไหนวะ มาดิ ทิ้งระเบิดดีนะ โอ้ยโอ้ เอา กำ ก็คนไม่รู้อะเนาะ คนไม่รู้ทำอะไรก็ผิดนะครับ เปลี่ยนปืนดีกว่าลูกซองนะช็อตกันเว้ย ถูกทางเปล่าเอาผิดทาง ไปแล้ว หลับหลับ มีนอนก็เลี้ยงไม่โตแล้วครับ นี่ อ้าวแตกเฉยเลย ช่างมันครับ เปิดได้ไหม นี่ไม่มีติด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  ที่ตกใจ เฮ้ยเฮ้ย อะไรมันมาระเบิดวะ อ๋อไอ้ทางนี้เหรอ อุ้ย อุ้ย ตกใจหมด อุ้ยไฟรั่ว อันตรายเว้ย มีระเบิดติดอะ อะไรแล้วหนีไงวะ เออ จริงดิ หนีไงอะ เปิดประตูก็หนีก็ตายอยู่ดี โอ้โหมัน save ตั้งแต่ตรงนี้มาช่างแม่ง ลุยต่อเว้ย โอ้ บูสนันหันแหลก เอาแล้วครับ ไปไป go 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 นี่เละเป็นศพเลยเถื่อนไหม แล้วตรงเนี้ยทำไงวะ ถ้าเปิดก็คือระเบิดเนาะ ทำไงอ่ะเดี๋ยว นี่อ๋อก็ยิงระเบิดเนาะ แต่ทำไมมันยิงไม่โดนวะ อ๋อทางนี้ save อ่ะย่ายิงที่สุดก็ save โอ้ทำไมมันมืดขึ้นทุกทีทุกทีวะ เฮ้ย อ่ะนัดเดียวจอดเว้ย ไม่เห็นนะครับไฟฉายดีกว่า หมอกมันเยอะ ใครมาชงมาชีดนี่ มีดปากะ อ้าวนอน ฟ้า คุณบ้า อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ ด่า เขาไปทำอะไรให้ตัวเองอะ ไปทำอะไรให้ตัวเลย เขาไปทำอะไรให้ตัวเยอะ โดนอยู่ครับ ควันเยอะ อุ้ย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  เหลือคนนึงอยู่ข้างบน น้อยหน่าไหม โอ้ไม่โดน วิ่ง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  เยี่ยม ยิงแค่ไข่ก็พอ เซฟเยี่ยม ไหนไหนมีอะไรไหมตัวเองโอ้ทางสะดวก มีระเบิดไหมไม่มี เปิดก็คือเปิดอ้าวทางนี้เปิดได้ด้วย นี่มันคือทางอะไรอ่ะเดี๋ยว ไม่เกี่ยวปะต่อ อุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ยิงมั่วเลย มาดิมาดิมาดิ ทางนี้เหรอ ร้อยประตูมันแตกแล้ว อ้าว นี่มันยังไม่จบนะครับได้ยินเสียงเปลี่ยนแม็กของใครบางคนอยู่ หมดแล้วนี่ว่ะ บังอ่ะ โอ้ย อู้ ถามหน่อยคิดแผนนี้มานานยังไอ้พวกนี้ ดักรอนานเลย เซฟ ดี อุ้ย
Let's move! I can cover! Need backup!
มันเยอะว่ะ อุ้ย
Suppressing fire!
สติ๊กไฟเออร์
Moving up! Under fire!
นี่ยิงมั่วโดนดาด นี่ลูกซองไม่มีเป้าหมดยังเว้ย หมดแล้วเว้ยไป go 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 ต่อต่อต่อ ไม่ใช่ทาง อ้าวเพื่อนมึงไปหมดแล้วอ่ะ ไม่ตามเพื่อนไปเหรอ ลงข้างล่างนะครับ อีกละ เอาก็ทางตัน ไปไม่ได้ข้างบนเหรอ ก็ตรงนี้ มันไปไม่ได้เหมือนกันอะ ไปไหนดีอะ เห็นบอกนะว่าเป็นบั๊ก เปิดประตูไม่ได้อ้าว นี่ เอาเฮ้ยเอา มึงฟื้นคืนชีพได้เหรอไอสัตว์อุ้ยเจ็บ เดี๋ยวดิ ไม่ โอเวอร์แป๊บ ฝากด้วยมึงไปซะเยี่ยม go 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 เอ้ยไหนวะ อ้าว มาจากไหนเยอะแยะวะ ช็อตกันต่อ เอาบักเฉย โกโก้โก้โก้ แล้วเพื่อนกูอ่ะ ทางเงียบๆแบบนี้ อันนี้มันลังโจรชัดๆโอ้โห น่า
The underground is swarming with enemies, and the tunnels are booby-trapped. The Syndicate must have been preparing for this action for months, and a commitment.
อ๋อต่อจาก นี้เลยครับ สำหรับ part นี้ ขอจบลาเพียงเท่านี้นะครับชอบก็กด LIKE ชอบก็กด love ชอบก็กดติดตามนะ สวัสดีครับ